หนังสือเรียนรายวิชาภาษาไทย วรรณคดีและวรรณกรรมชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 โดยมีการแบ่งเนื้อหาออกเป็น 2 ส่วนดังนี้ ส่วนที่ 1 บทนำเรื่องการอ่านวรรณคดี ซึ่งจะกล่าวถึงความสำคัญและจุดประสงค์ในการอ่านวรรณคดี พร้อมทั้งแนะนำหลักการสำหรับการวิจักษ์วรรณคดี เพื่อให้ผู้อ่านได้รับความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการอ่านวรรณคดี ส่วนที่ 2 เป็นเนื้อหาของวรรณคดีแต่ละเรื่องที่ถูกกำหนดและเสนอให้เลือกเรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 ซึ่งมีทั้งหมด 5 บทดังนี้
บทที่ 1 มหาเวสสันดรชาดก กัณฑ์มัทรี ผู้แต่งนะครับแต่งโดยเจ้าพระยาพระคลังครับ ลักษณะคำประพันธ์เป็นร่ายยาวที่มีคาถาบาลีนำร่ายยาว บทหนึ่งไม่จำกัดจำนวนวรรคซึ่งนิยมตั้งแต่ 5 วรรคขึ้นไป โดยแต่ละวรรคไม่จำกัดจำนวนคำนะครับ แต่ก็ไม่ควรน้อยกว่า 5 คำครับ เรื่องย่อ กัณฑ์มัทรีเป็นกัณฑ์ที่ 9 จากเรื่องมหาเวสสันดรชาดกครับ เริ่มตั้งแต่เทพบุตรทั้ง 3 องค์นิรมิตกายเป็นสัตว์ร้ายมาขวางทางพระนางมัทรีไม่ให้กลับออกมาจากป่านะครับ พระนางมัทรีก็ได้วิงวอนขอทาง จนกระทั่งได้กลับมายังอาสมก็มาตามหาสองกุมาร ทีนี้ตามหาสองกุมารไม่เจอก็ไปทูลถามต่อองค์พระเวสสันดรนะครับ องค์พระเวสสันดรก็ตัดพ้อต่อว่านางนะครับ ว่าทำไมมาผิดเวลาแบบนี้ นางก็โศกเศร้าเสียใจรำพึงรำพันนะครับ ไปตามหาสองกุมารกันหาชาลี จนกระทั่งนางเสียใจถึงขั้นสลบลงไปนะครับ พอนางฟื้นขึ้นมาพระเวสสันดรก็ตรัสบอกความจริงว่าได้พระราชทานสองกุมารแก่ชูชกไปแล้วนะครับ พระนางมัทรีจึงทรงอนุโมทนาบุตรทานบารมีในครั้งนี้ครับ ด้านเนื้อหาครับกล่าวถึงความรักที่ยิ่งใหญ่ของแม่ที่มีต่อลูกครับ การพลัดพรากจากลูกจึงเป็นความทุกข์โศกเศร้าเป็นอย่างมากครับ โครงเรื่องก็ถือว่าวางโครงเรื่องได้ดีครับ มีการผูกให้เทพบุตรทั้ง 3 องค์ นิรมิตกายมาเป็นสัตว์ร้ายขวางทางพระนางมัทรีเพื่อจะถ่วงเวลาให้ชูชกมาขอกันหาชาลีจากพระเวสสันดรจนบำเพ็ญบุตรทานบารมีสำเร็จครับลีลาบทประพันธ์ที่เด่นชัดที่สุดก็จะเป็นในเรื่องสารปังคพิสัยแล้วก็ลงมาคือพิโรธวาทังครับ ด้านวรรณศิลป์ครับ ในเรื่องของการสรรคำมีการใช้ถ้อยคำให้เกิดอารมณ์สะเทือนใจ รำพึงรำพันที่แสดงออกมาถึงความรักความโศกเศร้าของแม่ที่มีต่อลูกครับ แล้วก็มีในเรื่องของการใช้ถ้อยคำที่แสดงความโกรธแค้นหึงหวงนะครับ เพื่อดับความโศกเศร้าด้วยสำนวนกระทบกระแทกทำให้ปวดร้าวใจครับ การใช้โวหารที่เด่นชัดที่สุดก็จะเป็นในเรื่องของอุปมาโวหารครับ ที่แสดงถึงความโศกเศร้าเป็นอย่างมากถึงขั้นพระนางมัทรีสลบลงไปครับ คุณค่าด้านสังคมครับ ที่สะท้อนที่สุดก็จะเป็นในเรื่องของถือว่าภรรยาเนี่ยเป็นทรัพย์สมบัติของสามี สามีมีสิทธิ์เหนือภรรยาทุกอย่าง แล้วก็ภรรยานี่ต้องคอยปรนนิบัติสามี และลูกก็เป็นสมบัติของพ่อแม่สามารถยกให้คนอื่นได้เช่นกันครับ แล้วก็สะท้อนในเรื่องธรรมชาติของมนุษย์ที่ว่าความรักจะนำมาซึ่งความทุกข์ความโศกเศร้าเสียใจจากการพลัดพรากจากกันครับ สะท้อนความเชื่อสังคมไทยในเรื่องของลางร้ายต่างๆนะครับ แล้วก็จะสะท้อนเกี่ยวกับขนบธรรมเนียมประเพณีที่จะต้องจัดเทศน์มหาชาติเป็นประจำทุกปีครับ
บทที่ 2 บทละครพูดคำฉันเรื่องมัทนาพาธา เรื่องย่อนะคะก็จะแบ่งเป็น2ภาคนะคะ คือภาคสวรรค์และก็ภาคพื้นดินค่ะ ภาคสวรรค์นะคะจะกล่าวถึงสุเทพเทพบุตรนะคะ ที่ยังทุกข์ใจกับความรัก จึงได้ให้วิทยาธรนะคะ ใช้เวทมนต์สะกดให้นางมัทนามายังวิมานของตนเพื่อ ถือโอกาสนี้ในการบอกรักนางมัทนาค่ะ แต่ว่านางมัทนาก็ปฏิเสธ จึงทำให้สุเทพรู้สึกโกรธมาก และสาปให้นางมัทนาจุติจากสวรรค์ไปเป็นดอกกุหลาบบนโลกมนุษย์ และให้โอกาสนางเป็นมนุษย์เมื่อถึงคืนวันเพ็ญและก็หากนางมีความรักนางก็จะพ้นจากคำสาปนี้ค่ะ และภาคพื้นดินนะคะ ก็จะกล่าวถึงคืนวันเพ็ญที่นางมัทนาได้พบรักกับท้าวชัยเสนนะคะ จนทำให้นางจันทีซึ่งเป็นมเหสีนั้นนะคะ ไม่พอใจ และได้ใช้กลอุบายว่านางมัทนาเป็นชู้กับทหารเอก จึงทำให้นางมัทนาถูกสั่งประหารชีวิตค่ะ แต่นางมัทนาก็ได้ไปวิงวอนขอให้สุเทพช่วย สุเทพก็ได้ขอความรักจากนางมัทนาอีกครั้ง แต่นางมัทนาก็ปฏิเสธเช่นเดิม จึงทำให้สุเทพสาปให้นางมัทนาเป็นดอกกุหลาบไปตลอดชีวิตค่ะ และผู้แต่งเรื่องนี้นะคะก็คือพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 นั่นเองค่ะ และลักษณะคำประพันธ์นะคะ ก็จะใช้กาบทั้ง 3 ชนิดนะคะ คือกาบยานี 11 กาบฉบัง 16 กาบสุรังคนาง 28 และก็มีการใช้ฉันท์ทั้ง 21 ชนิดร่วมด้วยค่ะ สำหรับบทวิเคราะห์นะคะ ก็จะมี 3 ด้านด้วยกันค่ะ ด้านที่ 1 นะคะ จะเป็นคุณค่าด้านเนื้อหานะคะ ซึ่งบทละครพูดคำฉันเรื่องนี้นะคะ ก็มีการคิดโครงเรื่องขึ้นเอง และก็มีการผูกเรื่องให้มีความขัดแย้งกัน และจบลงด้วยความเจ็บปวดทุกฝ่ายนะคะ โดยมีแก่นสำคัญของเรื่องอยู่ 2 ประการนะคะ คือต้องการกล่าวถึงตำนานดอกกุหลาบนะคะ และก็ต้องการแสดงให้เห็นถึงความเจ็บปวดที่เกิดจากความรักค่ะ และคุณค่าด้านวรรณศิลป์นะคะ ก็จะเป็นการสรรคำนะคะ โดยเป็นการใช้คำให้เหมาะสมกับประเภทของคำประพันธ์นะคะ และก็มีการเล่นเสียงสัมผัสคล้องจองค่ะ และก็มีการใช้อุปมาโวหารในการกล่าวชมความงามของนางมัทนานั่นเองค่ะ และคุณค่าด้านสังคมนะคะ ก็สะท้อนให้เห็นความเชื่อเรื่องชาติภพของสังคมไทยนะคะ และก็สะท้อนให้เห็นธรรมชาติของมนุษย์นะคะ ที่ต้องการมีความรักและเป็นคนที่ถูกรักเช่นกันค่ะ แต่เมื่อไม่สมหวังก็จะทำให้เป็นทุกข์เหมือนที่ปรากฏในเรื่องค่ะ และสุดท้ายนะคะ ก็สะท้อนให้เห็นว่าผู้หญิงควรมีความเฉลียวฉลาดรู้จักเอาตัวรอดจากผู้ชายที่จะหมิ่นศักดิ์ศรีได้ค่ะ
บทที่ 3 ลิลิตตะเลงพ่าย เรื่องย่อจะเริ่มเรื่องด้วยการกล่าวถึงการสิ้นพระชนม์ของสมเด็จพระมหาธรรมราชาธิราช และการขึ้นครองราชย์ของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช โดยมีพระเอกาทศรสเป็นพระมหาอุปราช พระเจ้าหงสาวดีทรงทราบข่าวที่ไทยผลัดเปลี่ยนแผ่นดินใหม่ จึงมีพระราชบัญชาให้พระมหาอุปราชายกทัพมาตีไทย ฝ่ายสมเด็จพระนเรศวรปรารภจะไปตีเขมร ครั้นรู้ข่าวก็เตรียมการสู้ศึกพม่า เมื่อทัพหลวงเคลื่อน ช้างทรงของสมเด็จพระนเรศวรและช้างทรงของสมเด็จพระเอกาทศรสกำลังตกมัน จึงเตลิดเข้าไปในวงล้อมของข้าศึก สมเด็จพระนเรศวรทรงกระทำยุทธหัตถีกับพระมหาอุปราชา ส่วนสมเด็จพระเอกาทศรสทรงกระทำยุทธหัตถีกับมังจาชโล และทั้งสองพระองค์ก็ได้รับชัยชนะ ผู้แต่งคือ สมเด็จพระมหาสมณเจ้า กรมพระปรมานุชิตชิโนรส มีลักษณะคำประพันธ์คือ โคลงสองสุภาพ โคลงสามสุภาพ และโคลงสี่สุภาพ สลับกันตามความเหมาะสมของเนื้อหา คุณค่าด้านเนื้อหาคือ ลิลิตตะเลงพ่าย เป็นวรรณคดีแนวประวัติศาสตร์ และเป็นวรรณกรรมเฉลิมพระเกียรติ ที่มุ่งสดุดีวีรกรรมของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ในด้านพระปรีชาสามารถทางการรบ คุณค่าด้านวรรณศิลป์มีดังนี้ค่ะ 1. การสรรคำ คือมีการใช้คำให้เหมาะสมกับเนื้อเรื่อง แสดงถึงฐานะของบุคคล 2. การใช้โวหาร คือ มีการเลือกใช้คำให้เกิดจินตภาพ แสดงให้เห็นถึงการต่อสู้อย่างห้าวหาญ คุณค่าด้านสังคมมีดังนี้ค่ะ 1. สะท้อนให้เห็นขนบธรรมเนียมประเพณี ได้แก่ การสร้างขวัญกำลังใจแก่ทหาร และความรู้เกี่ยวกับตำราพิชัยสงคราม 2. สะท้อนให้เห็นความเชื่อของสังคมไทย ได้แก่ ความเชื่อเรื่องความฝันบอกเหตุและคำทำนาย 3. สะท้อนข้อคิดเพื่อเป็นการนำไปใช้ในการดำเนินชีวิต เช่น ความรับผิดชอบต่อหน้าที่ การนอบน้อม
บทที่ 4 นะคะ คัมภีร์ฉันทศาสตร์แพทยศาสตร์สงเคราะห์ ประวัติของผู้แต่งนะคะ แต่งโดยพญาพิษณุประสาทเวชหรือคงถาวรเวชค่ะ ลักษณะคำประพันธ์ของเรื่องนะคะ จะแต่งโดยใช้คำประพันธ์ประเภทกาพย์ยานี 11 ค่ะ เรื่องย่อจะเริ่มต้นเปิดเรื่องด้วยบทไหว้ครูค่ะ จากนั้นจะกล่าวถึงความสำคัญของแพทย์และคุณสมบัติที่พึงมีค่ะ รวมถึงสิ่งที่ไม่ควรกระทำโดยเนื้อหาจะมีทั้งหมด 19 ตอนค่ะ บทวิเคราะห์ของเรื่องนะคะ จะมีทั้งหมด 3 ด้านค่ะ ในด้านที่ 1 นะคะ คุณค่าด้านเนื้อหา ก็จะประกอบด้วยรูปแบบของคัมภีร์ฉันทศาสตร์ คัมภีร์ฉันทศาสตร์เป็นชื่อตำราที่รวบรวมความรู้หลากหลายจากตำราเรื่องอื่น ๆ โดยแบ่งเนื้อหาเป็น 19 ตอนค่ะ ด้านองค์ประกอบของเรื่องนะคะ มีสาระสำคัญหรือแก่นของเรื่องเป็นการกล่าวถึงความสำคัญของแพทย์ และคุณสมบัติแพทย์ที่พึงมีนะคะ ส่วนด้านโครงเรื่อง เนื้อความเริ่มต้นด้วยบทไหว้ครูค่ะ บทต่อมากล่าวถึงความสำคัญของแพทย์และจรรยาแพทย์ค่ะ นอกจากนั้นนะคะ ยังกล่าวถึงการกระทำหรือลักษณะที่ไม่ดี หรือไม่เหมาะสมและควรหลีกเลี่ยงค่ะ กลวิธีการแต่งนะคะ คัมภีร์ฉันทศาสตร์ แต่งโดยใช้โวหารอธิบายเป็นส่วนใหญ่ แต่เมื่อกล่าวเป็นเรื่องที่เป็นนามธรรมนะคะ จะเลือกใช้อุปมาโวหารหรือบทเปรียบเทียบค่ะ ด้านที่ 2 คุณค่าด้านวรรณศิลป์นะคะ ใช้เป็นการสรรคำโดยจะเลือกใช้คำที่สื่อสาร ความคิดความเข้าใจและการใช้ถ้อยคำที่เหมาะกับเนื้อเรื่องและบุคคลในเรื่องค่ะ ส่วนเรื่องการใช้โวหารนะคะ มีการใช้ถ้อยคำในการเปรียบเทียบ เพื่อให้ผู้อ่านเข้าใจความหมายและเห็นภาพได้ชัดเจนยิ่งขึ้นค่ะ ด้านสุดท้ายนะคะ คือคุณค่าด้านสังคม จะมีการสะท้อนให้เห็นความเชื่อของสังคมไทย พร้อมทั้งสะท้อนให้เห็นคุณค่าเรื่องแพทย์แผนไทยค่ะ และความคิดเพื่อนำมาใช้ในการดำเนินชีวิต พร้อมทั้งให้ความรู้เรื่องศัพท์ทางการแพทย์โบราณมากมายค่ะ
บทที่ 5 นะคะ คนติดล้อตอนความนิยมเป็นเสมียน เรื่องย่อนะคะ เสมียนทำหน้าที่เกี่ยวกับหนังสือ ผู้ที่มีการศึกษานั้นนะคะ นิยมเป็นเสมียนค่ะ คือ นิยมรับข้าราชการไม่สนใจกลับไปทำงานในภูมิลำเนาของตนค่ะ ทุกคนก็อยากจะเป็นเสมียนนะคะ เมื่อมีการคัดเลือกเสมียนที่มีมากเกินความจำเป็นออก บุคคลเหล่านี้นะคะจะไม่สามารถกลับไปทำงานอื่นได้ เพราะเคยเป็นเสมียนมาแล้วค่ะ ผู้แต่งนะคะ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 ค่ะ ลักษณะคำประพันธ์ เป็นบทความร้อยแก้วแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับค่านิยมของคนไทยค่ะ ที่นิยมเป็นอาชีพเสมียนค่ะ บทวิเคราะห์นะคะ คุณค่าด้านเนื้อหา 1 นะคะ เป็นตัวอย่างของความดีค่ะ 2 เสนอข้อคิดเกี่ยวกับปัญหาบ้านเมืองในเรื่องค่านิยมที่เป็นอุปสรรคทำให้ประเทศเจริญช้าค่ะ 3 เป็นแนวคิดว่าอาชีพอื่นสามารถทำประโยชน์ได้แก่ประเทศชาติได้ค่ะ สำหรับคุณค่าด้านวรรณศิลป์นะคะ กลวิธีการแต่งเป็นการเขียนที่ชวนอ่าน น่าติดตาม มีการลำดับเนื้อหาเป็นขั้นตอนค่ะ การใช้โวหารนะคะทำให้ผู้อ่านเห็นภาพเข้าใจชัดเจนยิ่งขึ้น อย่างเรื่องโคนติดล้อค่ะ เป็นการใช้ภาพพจน์ประเภทอุปลักษณ์ค่ะ ซึ่งเป็นการเปรียบเทียบสิ่งหนึ่งกับอีกสิ่งหนึ่งค่ะ การใช้ภาษาในการดำเนินเรื่องนะคะ พระองค์ทรงใช้วิธีกระตุ้นความคิดของผู้อ่านค่ะ ด้วยการใช้ประโยคค่ะ คุณค่าด้านสังคมนะคะ สะท้อนภาพชีวิตและคุณค่าทางสังคมไทยในอดีตนะคะ เช่นค่านิยมที่ยกย่องคนที่รับข้าราชการค่ะ ทราบปัญหาสังคมที่เกิดขึ้นในอดีต เช่น การเชื่อถือข้อความจากหนังสือพิมพ์มากกว่าค่ะ โดยที่ไม่พิจารณาข้อเท็จจริง สะท้อนข้อคิดที่สามารถนำไปใช้ในการดำเนินชีวิต ในข้อคิดแก่คนในสังคมค่ะ ไม่ควรลืมรากฐานของตนค่ะ
สรุป หนังสือเรียนเล่มนี้ได้สะท้อนให้เห็นคุณค่าด้านคุณธรรมจริยธรรม ซึ่งเป็นการสอนเกี่ยวกับความเมตตาการรู้จักให้อภัย และการประพฤติที่ดีของอาชีพแพทย์ เพื่อให้ผู้เรียนได้นำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน นอกจากนี้ยังสะท้อนถึงคุณค่าด้านความผูกพันกับธรรมชาติและวัฒนธรรมท้องถิ่น เช่นการใช้ชีวิตที่เรียบง่ายของผู้คนในชนบท การประกอบอาชีพเกษตรกรรม ความเชื่อเรื่องชาติภพ ซึ่งต้องการให้ผู้เรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับความเชื่อในเรื่องต่างๆ วิถีชีวิตและอาชีพหลักของสังคมไทย